ในหนังสือเขียนว่าอะไรเพราะมันจะหมายถึงว่าแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องอะไรใช่ไหมคะท่านผู้ชม เอ่อขออนุญาตใช้หนังสือฉบับนี้ของท่านสวอลงกตวรกีนะคะเป็นหนังสือที่ลงนามโดยร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กประธานกรรมการสืบสวนและไต่สวนส่วนกลางคณะที่ ยี่สิบหก ของกกต.ค่ะหนังสือลงวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะก็คือเมื่อวานนี้หนังสือเชิญไปรับทราบข้อกล่าวหา ก็บอกว่าด้วยมีเหตุอันควรสงสัยหรือความปรากฏต่อกกต.ว่าท่านในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกระดับประเทศกลุ่มที่ ยี่สิบ หมายเลข หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กระทำการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งวุฒิสภามาตรา เจ็ดสิบ สามสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง และ หกสิบสอง เดี๋ยวรายละเอียดแต่ละมาตราเราไปว่ากันในช่วงหลังไมค์ท่านผู้ชมแต่มีข้อหนึ่งน่าสนใจค่ะ
อืม
มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง ปรากฏเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อเสียงค่ะ คือ เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง เขียนไว้ว่าผู้ใดกระทำการเพื่อจูงใจให้ผู้อื่นสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือถอนการสมัครหรือกระทำการใดๆอันไม่ชอบด้วยกฎหมายให้ผู้นั้นหมดสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกหรือเพื่อจูงใจให้เลือกหรือไม่เลือกผู้ใด และวงเล็บหนึ่งจัด ทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด ปกติเขาจะเรียกกันว่าซื้อเสียง อ้าว ของคุณอลงกตมีข้อหานี้ด้วยนะคะที่เชิญไปรับทราบนะคะ อ่ะเดี๋ยวรายละเอียดไปว่ากันในช่วงหลังไมค์นะคะสำหรับข้ออื่นๆแต่ทีนี้ท่านผู้ชมในหนังสือเชิญแจ้งข้อกล่าวหานี้เนี่ยมันมีเรื่องน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า แจ้งวันที่ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา สิบเก้า พฤษภาคมบ่ายโมงครึ่งที่สำนักงานกกต.และบอกด้วยค่ะว่าถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ในการชี้แจงไปเลย ถ้าไม่มาสละสิทธิ์เลื่อนไม่ได้นะคะ อ้าวทีนี้ก็เลยไปดูเป็นระเบียบของกกต.ค่ะที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะมันมัน มันไม่เลื่อนไม่ได้เลยเหรอถ้าไม่ไปคือปิ๋วเลยนะ ถือว่ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วปรากฏว่าในระเบียบของกกต.เขียนเอาไว้อย่างนั้นจริงๆค่ะว่า เมื่อจะแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย ให้ทำหนังสือกำหนดวันเวลาสถานที่แล้วแนบบันทึกการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเอาไปแจ้งแก่เจ้าตัวหรือเอาไปปิดเอาไว้ที่หน้าบ้าน ถ้าไม่มาก็ถือว่าทราบแล้วคือให้ถือได้ว่ารับทราบข้อกล่าวหาและกำหนดนัดตั้งแต่วันที่ปิดหมายแล้ว โอ้น่าสนใจนะคะน่าสนใจก็ถ้าไม่ไปภายใน สิบสี่ วันอีกทีครบก็คือวันที่เท่าไหร่ สิบเก้า พฤษภาคมถือว่ารับทราบแล้วนะ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปกกต.ยื่นต่อศาลฎีกาได้เลยเข้าสู่กระบวนการเลยแต่ละคนว่ายังไง
อืม